สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับช่องหนุงหนิง KJ Channel นะคะ วันนี้พาเพื่อนๆนะคะ มาเที่ยวคาเฟ่นะคะ ซึ่งเป็นคาเฟ่ที่มีหลายสาขามาก แต่วันนี้เรามาสาขาที่พัทยานะคะ ไปชมกันเลยจ้า และนี่เราก็มาถึงแล้วนะคะ ชื่อว่าป้าบุญคาเฟ่นะคะ เปิดตั้งแต่ต้นคลิปเลย พอพูดแบบนี้เพื่อนๆหลายคนก็จะอ๋อแล้วนะคะ เพราะว่าเขามีหลายสาขามากๆเลยนะคะ พอเข้ามานะคะก็จะพบกับบรรยากาศธรรมชาตินะคะ แล้วก็มีพวกนกสัตว์หรือไก่อะไรเงี้ย ซึ่ง มีหลากหลายพันธุ์มากๆเลยนะคะ อันนี้ตัวอะไรเอ่ย หรือว่าจะเป็นไก่งวงหรือนกยุงอะไรสักอย่างนะคะ ถ้าหากว่าใครรู้พิมพ์บอกด้วย และนี่ก็เป็นปอปลาคาร์ฟที่ใหญ่มากๆนะคะ ปลาคาร์ฟแบบเยอะมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ พร้อมกับบรรยากาศแบบธรรมชาติแบบที่สร้างขึ้นมากับมือมนุษย์กันเลยนะคะ เพื่อนๆแซวเขานิดนึง ปลาตัวใหญ่มากๆ สีสดมากๆเลยนะคะ คือถ้าหากว่าใครกำลังหาคาเฟ่ที่มานั่งพักผ่อนชิลๆ มาแบบกับเดอะแก๊งเพื่อนกับ family นะคะ ก็มาที่นี่ได้นะคะ ซึ่งเขามีหลายสาขาจริงๆ มีทั้งสีชาชลบุรีกำลังจะสร้างใหม่นะคะ อันนี้เรามาที่พัทยานะคะ และนี่ก็คือบรรยากาศส่วนของคาเฟ่นะคะเพื่อนๆ ก็จะมีตู้เค้กใหญ่มาก สามตู้ใหญ่ๆเลยนะ และเรามาดูว่ามีเค้กหน้าตาน่ากินเยอะขนาดไหนนะคะ คือเค้กมีหลากหลายมากๆเลยนะคะ หน้าตาน่ากินทั้งนั้นเลยนี่โอ้อันนี้ ทำมาเป็นลูกมะพร้าวเลยนะคะ โอ้ช็อกโกแลตเน้นๆนะคะฮาลูฮาลา ราคาก็ตามนั้น มีเค้กแอปเปิลด้วยนะคะ เป็นลูกแอปเปิลเลย และนี่ก็ชีสสตรอเบอรี่นะคะ ชีสเค้กสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ก็มา หน้าตาน่ากินมากๆเลย โอ้ ถ้ากินหมดนี่น้ำตาลน่าจะขึ้นเลยนะคะเพื่อนๆ คือราคาก็จะประมาณนี้ เค้ก สีสันน่ารับประทานมาก rainbow น่ากินมากๆ ชอบสีพาสเทลนะคะ และนี่ก็คือเป็นบรรดาเค้กทั้งหลายของร้าน ป้าบุญคาเฟ่นะคะ มีหลากหลายรูปแบบมากๆ เค้กเยอะมากๆ เลือกไม่ถูกเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ชมกันเพลินๆนะคะ ลากยาวกันไปนะคะ เค้กเยอะมากจริงๆ มีทุกแบบมีทุกอย่างเลยนะคะเพื่อนๆ และตอนนี้เราก็ได้เครื่องดื่มที่เราสั่งไปก่อนหน้านั้นแล้วนะคะ นี่ก็เป็นกาแฟส้มนั่นเอง นี่ น่ากินกันไหมเอ่ย สดชื่นกันเลยนะคะ และนี่ก็เป็นชาเขียว รู้เลยว่าใครเป็นคนสั่ง หนิงเองนะคะ ไปที่ไหนต้องลองชาเขียวนะคะเพื่อนๆ ดูบรรยากาศดีมากๆเลย เหมือนอยู่ในสวน ที่ไหนสักแห่งหนึ่งแบบอยู่ในป่าอะไรเงี้ย คือแบบมีควันลงมา ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องหนุงหนิง KJ Channel ไว้ด้วย ไว้เจอกัน บ๊ายบาย